ขอต้อนรับเข้าสู่ หลอนไทยแลนด์ การ์ตูนแอนิเมชันเรื่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คืนหลอนในโรงพยาบาล โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐม คนไข้รายนี้ประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้ม พักรักษาตัว คืนนี้เป็นคืนที่สอง
คุณหมอครับ คนไข้ที่รถมอเตอร์ไซค์ล้มชื่อเต๋อชัยอยู่ห้องไหนครับ
อ๋อ ห้อง205ค่ะ ขึ้นลิฟต์ชั้นสองแล้วเดินไปทางขวามือนะคะ
ขอบคุณครับคุณหมอ เฮ้ย เป็นไงบ้างวะเพี้ยน
อ้าวเฮ้ยณเดชน์มึงทำไมเพิ่งมาวะ
กูก็เพิ่งรู้ตอนไปหามึงที่บ้านนั่นแหละ เห็นแม่มึงบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์ล้ม นอนอยู่โรงพยาบาลกูก็มานี่แหละ ขับอีท่าไหนว่าถึงให้มันล้มได้
ก็หมาแม่ลูกอ่อนบ้านยายหมายนั่นแหละมันไล่เด็กที่ไปกวนลูกมันน่ะดันมาวิ่งตัดหน้ารถกูเฉยเลยอ่ะ
หมาเป็นไรไหมเพี้ยน
หมาน่ะมันไม่เป็นไรหรอกแต่กู้นี่สิไม่รู้จะช้ำในหรือเปล่าเนี่ยหมอให้นอนรอดูอาการ2 วัน คืนนี้ก็ต้องนอนอีกคืนน่ะ
เดี๋ยวเยี่ยมมึงเสร็จกูก็จะกลับแล้ว ยังไม่ได้หาข้าวให้หมากินเลย
เฮ้ยณเดชน์เดี๋ยวคืนนี้มึงมานอนเป็นเพื่อนกูหน่อยนะเว้ย พรุ่งนี้ก็ได้กลับบ้านแล้ว
ได้เพี้ยน เดี๋ยวกูเอาที่นอนปิกนิกมาด้วย
พอถึงตอนกลางคืนณเดชน์ก็เตรียมที่นอนมาเพื่อจะปูนอนข้างล่าง ข้างเตียงเจ้าเต๋อ
เฮ้ยณเดชน์เดี๋ยวพอดึกหน่อยหมอไม่มาตรวจแล้วมึงก็ขึ้นมานอนบนเตียงกับกูนะเว้ย
ทำไมต้องไปนอนเบียดกันวะเดี๋ยวก็ไปโดนแผลเจ็บอีก นอนข้างล่างนี่แหละ
งั้นมึงก็นั่งหลับข้างๆเตียงกูนะเพื่อนนะ
อะไรของมึงวะ กูอะไรขนาดนั้น เออได้ นั่งก็นั่ง มึงบอกกูมาตรงๆเลยเต๋อมีอะไรมึงถึงได้กลัวขนาดนี้
เมื่อคืนกูนอนไม่ค่อยหลับว่ะมันเหมือนมีอะไรมาแก๊กแก๊กแก๊กใต้เตียงกู บางทีมันก็มาชนชนดึงดึงขากูเฮ้ย
น่าจะเป็นหนูแล้ววะในโรงพยาบาลนี้มันมีหนูด้วยหรือวะหรือว่าสมองมึงกระทบกระเทือนวะ นอนเถอะกูง่วงแล้ว
และณเดชน์ก็งีบไป แล้วก็เริ่มเมื่อยหลัง
โอ้ย นอนพื้นดีกว่าเว้ย
พอล้มตัวลงนอนก็ได้ยินเสียงเหมือนที่เจ้าเต๋อบอกเพ่งมองชัดๆที่มาของเสียงมันกลับไม่ใช่หนูเหมือนอย่างที่คิด
เฮ้ยไอ้เต๋อ
ทำไมวะ มึงเจอหนูใช่ไหมกูก็ได้ยินเสียงแก๊กๆเหมือนกันนะ
เออแต่มันไม่ใช่หนูว่ะ มึงลุกไหวไหมเพียนออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้เลย
ทำไมวะ
เถอะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเล่า
แล้วสองเกลอก็ออกมานั่งอยู่หน้าห้องที่มีไฟสว่าง
อ้าว ออกมานั่งอยู่ทำไมตรงนี้ล่ะคะ กลับเข้าไปในห้องสิคะ
พวกผมขอนั่งอยู่ตรงนี้ถึงเช้าได้ไหมครับ
ไม่ได้นะคะ คนไข้ก็ต้องไปนอนในห้องสิคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้ว ไปเลยค่ะ
ครับครับ
แล้วพยาบาลก็เดินไป สองเกลอยังกล้ากลัวกลัว และก็มีบางสิ่งผิดปกติอยู่ข้างหน้า รถเข็นของผู้ป่วยที่จอดอยู่ก็ขยับไปมาเหมือนมีคนไปเข็นมัน
เฮ้ยณเดชน์เข้าห้องดีกว่าวะเฮ้ย
ทั้งสองจึงเรียบกลับเข้ามาในห้องในห้องก็เจอ นอกห้องก็ยังไปเจออีก และก็ยังโดนพยาบาลไล่กลับเข้ามา คืนนั้นทั้งสองจึงต้องไปนอนรวมกันบนเตียง เสียงนั้นก็คงยังดังอยู่ใต้เตียงเป็นระยะ จนถึงตอนเช้า หมอก็เข้ามาสั่งให้กลับบ้านได้
เฮ้ยณเดชน์เมื่อคืนมึงเจออะไรวะ
เสียงที่มึงได้ยินน่ะไม่ใช่เสียงหนูนะเว้ย กูเห็นยายแก่หัวขาวๆนั่งเกาขาเตียงมึงแก๊กๆกูก็เลยรีบพามึงออกไปนอกห้องไง
เฮ้ย ถ้ามึงบอกกูตั้งแต่เมื่อคืนกูไม่กลับเข้าไปในห้องอีกแน่เลยอ่ะน่ากลัวเป็นบ้าเลยวะ
เรื่องผีเฮี้ยนที่โรงพยาบาลแห่งนี้ก็ยังมีคนเจอเป็นประจำ จนเป็นที่ร่ำลือถึงความหลอนต่างๆนานา จนในที่สุดก็ต้องปิดให้บริการเพราะไม่มีคนไข้ไปใช้บริการ ปล่อยให้เป็นโรงพยาบาลร้าง โดยในเวลาต่อมาก็มักจะมีกลุ่มล่าท้าผีแวะเวียนไปลองดีกันอยู่บ่อยๆ ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานหลอนไทยแลนด์และ EIS Studio พบกันใหม่ EP ต่อไป สวัสดีครับ